ไปนะ อ่ะพี่กิ้นหาจากบทบาทของเจ้าเอ็มที่อยากได้สมบัติจะพาผู้ชมไปเจอกันอะไรบ้าง
ก็ผมว่าผมว่าการการอยากได้สมบัติมันเป็นแค่ แค่จุดเริ่มต้นหรือว่าหมายถึงว่าเป็นประตูที่ทำให้ ให้เอ็มได้ได้ได้กลับไปไปไปหาอาม่าหรือกลับไปที่บ้านนั่นแหละแต่หมายถึงว่าผมว่าจริงๆแล้ว อ่าหลังจากนั้นจะเป็นยังไงเนี่ยอยากอยากให้ไปดูใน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 โรงภาพยนตร์นะครับแต่หมายถึงว่าสิ่งสิ่งที่จะได้เห็นแน่นอนมันคืออ่า รายละเอียดของครอบครัวหรือว่าแบบรูปแบบของความสัมพันธ์ในในในแต่ละ แต่ละเจเนอเรชันของครอบครัวอะไรเงี้ยหรือว่าหรือว่า รูปแบบของของสมาชิกครอบครัวที่มันอาจจะ เกิดขึ้นรอบๆตัวเราหรือว่าหรือว่าเราอาจจะเห็นหรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เรา คุ้นเคยหรือผ่านไปแล้วยังไม่ได้นึกถึงมันอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นหนังครอบครัวที่ ที่ทำให้คนในแต่ละเจเนอเรชันเห็นมุมมองของแต่ละคนมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราตัวเราเองได้ กลับมาคิดกับ มุมมองในในเจเนอเรชันของเราในในมุมที่เราจะละเลยไปมากขึ้นอะไรเงี้ย
กับบทนี้กิ้นต้องเปลี่ยนตัวเองเยอะมาก
ครับ
ต้องทั้งรูปลักษณ์ทั้ง ภายในจิตใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างจริงที่จะต้องพยายามมาถึงจุดเป็นตัวเอ็มให้ได้
ก็จริงๆก็เหมือนเหมือนอย่างที่ผมบอกเลยหมายถึงว่าเวลาที่ ที่ผมจะรับงานแสดงอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ที่เราต้องใช้จิตวิญญาณของเราลงไป ไปทำงานงานนั้นจริงๆอ่ะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราใช้ทั้งกายเราใช้ทั้งใจลงไปทุ่มให้กับตัวละครทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่ามันต้องต้องการบทที่เราเชื่อแล้วเราให้ใจออกมาจริงๆอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วหลานม่าก็เป็นเป็นเป็นงานงานนั้นที่ทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าเราเลือกทำอ่ะเราก็อยากจะทำให้ให้ดีที่สุดแล้วก็ ทั้งทั้งความคิดทั้งรูปลักษณ์อะไรเงี้ยครับผมก็มันก็จะมีเรื่องของการลดน้ำหนักใช่ไหมครับหรือว่าการแบบปรับลุคให้มันดูแบบ กันแกรนดูโทรมๆเปลี่ยนผมหรือว่า เรื่องของการ styling ชุดต่างๆหรือแม้กระทั่งการเดินการหยิบจับหรือว่าวิธีการพูดความแบบ ความแบบ ปากไวความแบบกวนในเรื่องอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเป็นวิธีการอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งพอพอตัวพิพัฒน์เองเขาต้องการ วิธีการของ acting ที่มันเป็นธรรมชาติมากอะไรเงี้ยมันเหมือนกับทุกอย่างมันจะต้องเป็นสัญชาตญาณไปหมดเลยครับการที่เราแบบได้รับอะไรมาแล้วเราจะ response อะไรกลับไปมันเหมือนกับว่าเราไม่มีเวลาได้คิดเลยอ่ะมันเหมือนว่ามันมาปุ๊บเราก็ต้องทำมันออกไปเลยโดยเหมือนกับว่าเรากลืนตัวละครนี้เข้าไปเลยจริงๆเลยครับ
อย่างอย่างตอนที่เล่นมีติดกลับไปที่บ้านไหมครับติด character อะไรอย่างเงี้ย
กลับไปที่บ้านแล้วครับ
เออ
แบบติดในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันมันก็มีบ้างนะมีบ้างหมายถึงว่ามีมีโอกาสได้เอาหลายๆมุมของตัวเองกลับที่บ้านอะไรเงี้ยมา
มาช้า
ทำแล้วก็ปรับบ้างอะไรเงี้ยเพราะหมายถึงว่าบริบทมันอาจจะมีหลายๆอย่างที่คล้ายแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เหมือนขนาดนั้นบางอย่างก็อาจจะใส่ได้เลยอาจจะเป็นแง่มุมเดียวกันอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าไม่ได้ง่ายแหละตอนแรกหลายคนคิดว่าเออ Bbillkin เป็นลูกคุณครอบครัวหลานคุณจีนอยู่แล้วมันจะ relate กับชีวิตมันง่ายมากในการแสดงแสดงว่าคุณไม่ได้ง่ายเลย
ก็ผมว่ามันมันอาจจะอาจจะง่ายกว่าหลายๆคนแล้วกันที่ที่อาจจะไม่ได้มี background ที่ที่มี ประสบการณ์ที่ที่ relate กับเรื่องนี้อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าด้วยด้วยบริบทด้วยอ่าฐานะของที่บ้านด้วยสถานะของตัวตัวละครในเรื่องอะไรเงี้ยจริงๆอ่าบีอ่าเอ็มในเรื่องก็จะเป็นคนที่ไม่ทำงานทำการทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จไม่เอาไหนไม่สู้แล้วเหมือนกับว่าก็มักง่ายจะไปเอามรดกอาม่าอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนกับว่าผมว่าแค่แค่ detail เหล่านี้มันเหมือนกับว่ามันเป็นวิธีการที่แบบ เปลี่ยน attitude ทุกอย่างอะไรเงี้ยหมายถึงว่าหรือแม้กระทั่งแบบการจะได้ของสักอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มันเราเราต้องให้ความสำคัญกับมันเราต้องแบบเห็นว่ามันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆการที่เราจะแบบ เอ่อทำอะไรต่างๆมีอิสระในชีวิตเลยคือทุกอย่างมันมันต้องปรับ attitude ให้ให้มันเข้าไปอยู่ในบริบทของตัวละครจริงๆอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรครับ
ไม่เมื่อกี้พี่กิ้นพูดว่ามันมีบางอย่างที่เราติดกลับไปมันคือเรื่องอะไร
ก็ผมว่ามันเป็นเรื่องแบบเวลาเราเจออาเจกเจออากูเจออะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบ เออ ความรู้สึกแบบเนี้ยเวลาที่เราเจอเวลาเจอเจอบางครั้ง อ่าเวลาที่เราเจออาม่ามันก็จะมีความรู้สึกที่แบบ อ่า generation gap มันอาจจะทำให้เราแบบไม่เข้าใจกันบ้างเห็นไม่ตรงกันบ้างคุยกันไม่รู้เรื่องบ้างหรือหมายถึงว่าในอีกมุมกลับกันเวลาที่เราเจอคนที่อยู่คนละ generation กันมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์หรือความผูกพันในแบบที่เราเป็นคนจีนที่อยู่ในบ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าทั้งทั้ง มุมที่ดีและมุมที่หมายถึงว่าไม่ดีอะไรต่างๆมันก็เป็นประสบการณ์ที่เราก็สามารถเก็บมาใช้ได้อะไรเงี้ยครับ
คืออย่างเช่นเมื่อกี้ที่บอกคือว่าในหนังเรื่องเนี้ยมันเป็นของคนของสองเจนอะ พอเล่นหนังเรื่องเนี้ยมันให้อะไรกลับมา กัน
ผมว่าผมว่าเกินสองเจนนะผมว่ามันสามเจนหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่า
เอามันมีเออ
มันมันให้มันให้ อย่างที่บอกผมว่ามันทำให้เราเข้าใจ คนอื่นๆมากขึ้นด้วยหมายถึงว่าทำให้เราเข้าใจว่าเอ๊ะ การที่อาม่า รออยู่ที่บ้าน ความจริงๆแล้วเขาเขาไม่ได้อยากได้เงินเขาไม่ได้อยากได้ของเขาแค่อยากให้ลูกๆหลานๆกลับมาเจอกันหรือแม้กระทั่งคนใน generation กลางแบบวัยกลางคนที่อาจจะมีลูกเล็กก็ต้องให้ความสำคัญกับ ภรรยาให้ความสำคัญกับลูกโดยที่ละเลยแม่ไปบางคน ก็ อาจจะเป็นคนที่ไม่เอาไหนไม่ทำอะไรจนโตพ่อแม่เขารู้สึกยังไงหรือมีมุมมองยังไงกับลูกหรือกับหลานอะไรอย่างนี้มากกว่ามั้งผมว่ามันมันมีหลายๆ angle มากๆในในหนังเรื่องนี้ที่ทำให้ให้เราได้เข้าใจคนอื่นๆในในครอบครัวหรือว่าในสังคมด้วยนะครับมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราได้ ย้อนกลับมาคิดกับตัวเองด้วยเหมือนกัน
อืม
รู้สึกคุ้มคุ้มค่าไหมคะกับการที่เราลงทุนลงแรงไปแล้วแล้วก็เห็นภาพออกมาแล้ว
มากๆครับก็
ภาพยนตร์เรื่องแรกของเราด้วย
ก็ happy มากๆผม happy มากจริงผมก็ มีโอกาสได้ดูแล้วแล้วก็รู้สึกว่า
ได้ดูแล้ว
ดีใจ
ไม่ได้ดูแบบดู
ดูเวอร์ชัน
เพราะเดี๋ยวผมต้องไปทำเพลงครับผมต้องทำเพลง
อ่า เฉลยเลย
เฉลยละ
ไม่ไม่อ้าว
เรื่องเพลงไง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า
เอาไม่ใช่ตรงไหนไม่ใช่ตรงไหน
เพลงของผมอ่ะเพลง
ผ่านไปผ่านไปผ่านไป
โอเคครับ
ผ่านไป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 
ไม่ได้ยินมันไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเริ่มใหม่
ไลฟ์สดเหรอทำไม
ก็ยังไม่ได้ดูเลยครับผมภาพยนตร์เรื่องนี้ตื่นเต้นมาก
เออ เออ ได้ได้ดูได้ดู
ๆล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็ดูแล้วดูแล้วก็รู้สึกว่า
เออเราเล่น
ดีใจอ่ะดีใจที่เราแบบยอม ทำทุกอย่างเพื่อที่จะเหมือนว่า เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับหนังเรื่องนี้เป็นเป็นภาพที่เหมือนว่า จริงๆแล้วงานนี้เป็นงานที่ผมไม่ไม่ จูนกันกับพี่พัฒน์ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้คาดหวังอะไรเลยกับปลายทางเราไม่มีภาพไหนที่เราอยากจะเห็นเลยอ่ะแต่เราแค่รู้สึกว่าสิ่งเดียวที่เราขอคือเหมือนว่าเราขอให้งานที่มันออกมา เราดูแล้วเรารู้สึกว่าเราจริงใจกับงานงานนี้ที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนว่าพอพอมันจบออกมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราดีใจที่ในระหว่างไหนทำเราเราไม่ดูมอนิเตอร์เลยเราไม่มานั่งดูตัวเองในจอเลยแล้วเราเก็บ ทุกอย่างมารอดูตอนที่เราอยู่ในในใน cutting room ทีเดียวอะไรเงี้ยมันมันรู้สึกว่าเออมันทำให้เราไม่ไปโฟกัสกับกับภาพอะไรที่เรา expect หรืออะไรอื่นๆเลยเราแค่โฟกัสอยู่กับ moment นะ moment นั้นโฟกัสอยู่กับ ความรู้สึกหรือว่า background ของตัวละครจริงๆอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมผมก็เป็นคนตอนที่ผมถ่ายอะไรเงี้ยผมแทบจะไม่ได้แบบ สนใจกล้องหรือว่า blocking อะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมก็แบบ เซอร์มากอ่ะคือทุกอย่างมันโทษครับทุกอย่างมันแบบมันมันมัน สำหรับผมมันมันเป็นมันเป็น มันเป็นตัวละครที่มันกลืนเข้าไปแล้วจริงๆเลย
ธรรมชาติ
เพราะเขาบอกว่าเราสามารถทลายกำแพงด้านการแสดงไปได้เขาชมเราความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกรู้สึกดีใจนะผมว่า ผมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างกับกับการทำงานหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยมันทำให้ผม ได้ได้ได้เครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งวิธีการอีกวิธีการหนึ่งในการเป็นนักแสดงแล้วกันมันทำให้ผมแบบ เปิดโลกเข้ามาอีกอันหนึ่งอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้ทำงานเรื่องนี้ครับผม
ก่อน
มันกด
ขอบคุณครับ
หน้า
กดดันไหมครับกับภาพยนตร์เรื่องแรกมันต่างจากซีรีส์เยอะไหมยากไหม
ก็ผมว่าความกดดัน มันก็มันก็มันก็แตกต่างกันนะผมว่าพอพอพอรูปแบบของงานมันแตกต่างกันอะไรเงี้ยพอพอหนังจริงแล้วมันก็จะมีความ craft มากกว่าหมายถึงว่าวันหนึ่งมันอาจจะถ่ายซีนไม่เยอะอ่ามันทำให้เรามีเวลาได้ปั้นมากกว่าอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าเราก็ มีความคาดหวังอีกแบบหนึ่งแล้วผมว่าหมายถึงว่าแม้กระทั่งคนคนดูอะไรเงี้ยก็ก็คงมี มีลักษณะหรือความคาดหวังอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ไม่ได้กดดันมากนะเพราะผมรู้สึกว่าผมก็ ก็ทำเต็มที่แล้วก็ทำดีที่สุดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เราเรามีความสุขกับสิ่งที่เราได้ทำและได้นำเสนอไปแล้วหมายถึงว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้มาดูแต่หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคน มาลองดูครับ
พี่ขอย้อนกลับไปเพราะก่อนหน้านี้กิ้นบอกว่าการรับงานแสดงมันจะเลือกมากขึ้นทำไมถึงเลือกเรื่องนี้อะ
ก็อย่างที่บอกผมว่าผม มันมันมันต้องใช้ความเชื่อแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายถึงว่าเราเราต้อง เราต้องเชื่อในตัวละครเราต้องเชื่อในงานเราต้องเชื่อในคน เราต้องเชื่อในในทุกๆองค์ประกอบของการทำงานแสดงสักงานหนึ่งอะไรเงี้ยมันถึงจะทำให้เราแบบกล้าที่จะยกใจแล้วก็ตัวของเราไปอยู่กับงานงานนี้จริงๆอะไรเงี้ยผมถึงบอกว่า มันยากมากกับการที่จะรับงานแสดงเรื่องหนึ่งสำหรับผมนะ
อืม
แต่ไม่ได้แบบเรื่องมากขนาดนั้นที่ผ่านมามันก็ไม่ค่อยมีใครติดต่อมาด้วย
อ้าวไม่ไม่มีใครจ้างเหรอ
มี
เออ
มีน้อยมาก
เอ้ย
มีแบบมารับเชิญได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่างานแบบงานหลักๆงานแบบตัวเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนเขาไม่ค่อยนึกถึงผมแล้วผมแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ว่าพอมางานนี้แล้วก็เจอแบบช็อตนี้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันเหมือนมันปลุกไฟในตัวเราอะไรเงี้ยครับ
แปลว่าคือถ้าหลังจากนี้ก็คือจ้างได้นะคะติดต่อได้นักแสดงท่านหนึ่ง
Billkin Entertainment at gmail dot com ครับ
อ่
มี
ผม
า
มีเวลาไหม
อะไรนะฮะ
มีเวลาไหม
มันอยู่ที่ใจครับผม
เอ้ย
ถ้าถ้ามันมีใจจะไปอ่ะมันก็ทำได้หมดครับ
คือใช้ใจทำงานเหรอ
เออ
ขออนุญาตค่ะขออนุญาตค่ะคือคาดหวังกับเรื่องรายได้ไหมครับเพราะว่าเป็น
อ่า
ไม่เลยครับอันนั้นเป็นรายได้ของ จี ดี เอส ครับผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อ๋อเราได้ค่าตัวแล้วจบแบบเนี้ย
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ว่าหมายถึงว่าผมผมคาดหวังในเชิงของ ของสิ่งที่คนดูจะได้กลับไปมากกว่าหมายถึงว่าถ้าถ้าคนคน คนมาดูเยอะผมรู้สึกว่า สำหรับหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ที่แม้กระทั่งตัวผมเองง่วงง่วงใช่ไหมฮะพี่ขอโทษอ๋อแม้กระทั่งตัวผมเองแบบมาดูแล้วผมก็ ก็ได้อะไรกลับไปแล้วผมก็รู้สึกว่าผมก็ดีใจคล้ายๆกับพี่ดูที่มันมีหนังเรื่องนี้ที่จะมันทำให้ ความเข้าใจหรือความสัมพันธ์ของเรากับครอบครัวมันมันมันมีหลายๆอย่างที่เราได้กลับไปอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นหนังที่ที่สร้างประโยชน์ให้กับให้กับให้กับเราอ่ะให้เราได้ได้ไปคิดอะไรต่อได้เราให้เราได้ไป ไป เตือนใจอะไรของเราต่ออะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่าอยากให้คนมาดูแล้วก็ได้ได้ได้เห็นแง่มุมเหล่านี้เท่านั้นเองแต่ในเชิงรายได้นี่เป็นของ จี ดี เอส ผมไม่
กินอยากชวนใครมาดู
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับ
อยากจะถ้าต้องชวนใครสักคนมาดูอยากชวนใครมาดู
จริงๆกลุ่มแรกที่จะไปดูคือครอบครัวผมไปดูแน่นอนครับผมครอบครัวผมคือครอบครัวทั้งรูปนั้นนะครับผมแต่ต้องไปดูด้วยกัน
อ๋อต้องเหมาโรงแล้วนะนั่นน่ะต้องเหมาโรงแล้วนะ
ต้องเหมาลงต้องต้องไปดูต้องไปดูพ่อผมเขาจัดแจงครับผม
อ่าอ่ะคุณคุณดูคุณดูต้องเตรียมทิชชู่ไปไหม
โอ้ยผมว่า ไม่ ไม่รู้สิ
อ่า
อาจอาจจะแบบ อิ่มๆก็ได้อะไรเงี้ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคนว่าแต่ละคนแบบมีประสบการณ์ร่วมในในแง่มุมไหนแล้วบางคนมาดูแล้วอาจจะแค่เหมือนกับว่าได้
อ่า
ได้แง่คิดกลับไปทบทวนกับตัวเองบางคนมาดูแล้วอาจจะ flashback ไปถึงประสบการณ์ของตัวเองบางคนมาดูแล้วอาจจะ ตรงกับตัวเองไปหมดหรือบางคนอาจจะแบบ ได้อะไรไม่มากก็น้อยแล้วกันครับผม
แปลว่าปะพ่อนี่เตรียมเหมาลงแล้ว
เขาก็เขาก็ค่อนข้างพูดบ่อยๆครับผม พูดแล้วอยากดูอะไรอย่างเงี้ยพาอาม่าไปดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคนะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
Welcome to Star Society.